สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะผมก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับหนี้นะ คลิปผมก็มีแต่เรื่องหนี้แหละนะหลายคนฟังคลิปผมแล้วอาจจะแบบโอ้โหมีแต่เรื่องหนี้ ฮะมีเรื่องที่มันแบบว่า พิเศษมีความสุขกับชีวิตบ้างไหมบ้างได้ไหมนะมีนะครับในหลายๆคลิปของผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องดีๆนะครับ ของการเป็นหนี้ก็มีนะครับเรื่องดีๆเรื่องอื่นก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องเรื่องหนี้นี่แหละนะเพราะว่า ผมเองนะครับในช่องนี้นะครับ Antonio Attorney ก็ชื่อบริษัทผมนะครับก็เป็น ที่ปรึกษาการเงินนะครับเรา อยู่แต่หนี้ทั้งวันเลยคุยกันแต่เรื่องหนี้นะที่ออฟฟิศก็ ทั้งวันคุยกันแต่เรื่องเป็นหนี้นะครับจนมึนหัวกันไปหมดแล้วทั้งออฟฟิศตอนนี้คือแบบ โอ้แบบ ตอนนี้หนี้ประเทศไทยมันเยอะจริงๆนะคนเป็นหนี้ในประเทศไทยมันเยอะจริงๆจริงๆมันคงเยอะอยู่แล้วแหละแต่ว่า ความที่เป็นหนี้เสียเนี่ยมันเลยทำให้เกินทำเลยให้แต่ละคนมันออกอาการ ออกมา จนแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนี้มันเยอะจังแต่จริงๆแล้วหนี้มันเยอะกันแบบนี้มานานแล้วแต่ว่า แต่ละคนเขาไม่ออกอาการไงแต่ตอนนี้มันเริ่มออกอาการกันมาหมดแล้วนะทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกันว่าถ้าเราเป็นหนี้แล้วเนี่ยนะครับ มักจะบอกว่าโอ้ยจะเป็นหนี้แล้วมันทรมานมันทุกข์ทรมานมากนะ มันเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับ แสดงว่าอะไรป่ะแสดงว่าคุณเป็นคนดีไงคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ในการที่คุณเป็นหนี้ แต่ผมเองเนี่ยมาอยู่จุดหนึ่งเนี่ยผมเคยเป็นอย่างนั้นแต่ตอนหลังผมไม่เป็นถ้าผมบรรลุว่า ก็ ใช้ไม่มีปัญญาใช้หนี้เขาก็จบทำอะไร เราจะเครียดไปเพื่ออะไรเครียดแล้วเราเอา เงินหาเงินมาใช้หนี้เขาได้ไหมก็หาไม่ได้ บางครั้งหาไม่ได้เพราะ อะไรเพราะธุรกิจเราไม่ work หรือบางครั้งหาได้แต่มันไม่พอเพราะว่าคุณไปสร้างหนี้สร้างสินกันไว้เยอะ over เกินนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดครับเป็นหนี้ก็ปล่อยมันไปนะทำเท่าที่ทำได้นะทำไม่ได้ก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปเครียดนะ แต่ถ้าเกิดหลายๆคนที่บอกว่า ธุรกิจยังไปได้อยู่แล้วไม่อยากเป็นหนี้เสียไม่อยากโดนยึดบ้านยึดช่องไม่อยากโดนยึดกิจการ นะก็ติดต่อได้ที่บริษัทผมนะฮะ Antonio Attorney นะฮะหรือที่ Line ID @Antonio นะฮะใส่เครื่องหมาย at แล้วก็ ANTONIO นะติดต่อได้นะครับเราเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินด้านการแก้หนี้โดยเฉพาะนะครับ ลองโทรเข้ามาพูดคุยก่อนที่จะโทรไลน์มาคุยกันก่อนแล้วกัน เพราะถ้าเกิดให้เบอร์โทรไปนี่ วันๆผมต้องทำงานทำการแน่นอนนะไลน์เบื้องต้นเข้ามาคุยเนื้อหาสาระกันก่อนว่าเราจะช่วยกันยังไงได้บ้างผมจะช่วยดูแลอะไรพี่ได้บ้างหรือช่วยดูแลกิจการของพวกคุณได้ยังไงบ้างต้องคุยกันก่อนเบื้องต้นนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับผมคิดลูกค้าเป็นแค่ หลักหมื่นนะค่าใช้จ่ายต่อเดือน บอกไปเลยก็ได้ไม่บอกดีกว่าคนอื่นเขาเอาไปทำ แล้วมาเลียนแบบผม <laughs> เอาว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ประมาณ คุณจ้างพนักงานบัญชีเก่งๆสักคนหนึ่งอ่ะ นะเอาเป็นว่า ไม่เกิน ไม่พูดแล้วกันอยากรู้โทรเข้ามาเองแล้วกันอยากรู้โทรเข้ามาเองนะเอาวันนี้ผมอาจจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการเป็นหนี้นะเพราะว่าผมเชี่ยวชาญเรื่องการเป็นไม่ใช่การเป็นหนี้ผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการเป็นหนี้ผมเชี่ยวชาญเรื่องการแก้หนี้และเจรจาหนี้นะครับทุกๆเดือนเนี่ยบริษัทเราจะประสบความสำเร็จในการเจรจาหนี้ให้กับลูกค้าเกือบทุกๆเดือนนะมีเคสที่รับเข้ามา จบเกือบหมดบอกงี้เลยกันแต่ก็ไม่ได้ว่า 100% ต้องจบหมดอาจจะประมาณสัก 80% จบนะเคสที่รับเข้ามา 80% น่าจะจบนะครับแต่ว่าบางครั้งจบแล้วแต่ลูกเจ้าหนี้ไม่จบไม่ใช่โทษทีบางครั้งจบแล้วแต่ลูกหนี้ไม่จบก็มีเยอะนะ ก่อนหน้านี้บอกพี่เจ้าแบบไหนพี่จะจ่ายแบบไหนจะจ่ายเท่าไหร่นะฮะ คุยกันไปคุยกันมาได้ข้อสรุปสุดท้ายพอไปเจรจาได้ ลูกหนี้ไม่จบเว้ย <laughs> ยังไม่พอใจแล้วก็บอกเฮ้ยพี่เงื่อนไขนี้มันเป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดแล้วนะ แล้วพี่ต้องการแบบนี้ผมก็คุยได้ต่ำกว่าที่พี่ต้องการด้วยซ้ำแต่ว่าไม่จบ นะก็บอกว่าเอาแล้วแต่พี่ละกันแต่ผมถือว่างานผมสำเร็จแล้วแต่ผมเองเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าบริษัทผมเนี่ยรับงานเนี่ยไม่ใช่แปลว่า เราจะต้องได้เงินตอนสำเร็จไม่ใช่นะเราทำหน้าที่เป็นเหมือนที่ปรึกษาจริงๆเหมือนเป็นโค้ชนะฮะเหมือนผมเนี่ยเป็นบริษัทผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ในบริษัทคุณน่ะ ก็คือพูดง่ายคุณตั้งแผนก แก้หนี้มาหนึ่งแผนกในบริษัทคุณน่ะคุณตั้งแผนกแก้หนี้มาหนึ่งแผนกโดยที่บริษัทผมเนี่ย มีทั้งทีมงานสินเชื่อทีมงานด้านกฎหมาย นะครับตรงนี้เรามีเป็นทีมไม่ใช่ผมคนเดียวนะแต่ผมเองเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนไปเจรจาหนี้ให้นะครับแต่ว่าเราจะมีทั้งทีมงานกฎหมายและทีมสินเชื่อนะครับ คุณจ้างบริษัทผมเนี่ย เท่ากับจ้างพนักงานบัญชี1คนแต่คุณได้บุคลากรทั้งสินเชื่อและกฎหมายและรวมถึงตัวผมเองด้วยที่ไปเข้าเป็นหน้าที่เจรจาหนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ฟังอยู่นะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ LINE ID @antonio นะฮะโฆษณาอีกแล้ว ไปดูกันดีกว่านะว่า วันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากไหนนะผมเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ moneyguru.co.th นะฮะ บทความนี้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครเป็นผู้เขียนนะต้องขออนุญาตเอาของเขามา เขาไม่บอกนะว่าผู้เขียนชื่ออะไรนะ ไม่รู้ว่าผู้เขียนชื่ออะไรนะแต่ว่าเป็นบทความจาก moneyguru.co.th นะเขา ชื่อบทความว่ารู้ยังเป็นหนี้ก็มีโอกาสรวยนะครับ จริงๆเนี่ย คนรวยมันต้องเป็นหนี้นะ <laughs> แต่คนไม่เป็น หนี้แล้วรวยก็มีนะ มันจริงๆทั้งเป็นคนเป็นหนี้จะมีได้ทั้งรวยและไม่รวยหรือล่มจมไปเลยก็มีนะ แต่ว่าไม่จำเป็นหนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นหนี้ก็รวยได้นะเอาเป็นว่ามันไม่มีแบบฟอร์มชัดเจนหรอกว่า คนจะรวยด้วยว่าได้ด้วยการเป็นหนี้หรือเปล่าแต่เราสามารถรวยได้ด้วยการเป็นหนี้นะบอกก่อน เราสามารถรวยด้วยการเป็นหนี้แต่เราก็สามารถที่จะรวยด้วยการไม่เป็นหนี้ก็ได้นะ มันไม่มีตายตัวแต่ว่าบางคนจะฝังใจเลยว่าถ้าคุณเป็นหนี้แล้วคุณจะไม่มีวันรวยไม่ใช่นะครับ คุณเป็นหนี้แล้วคุณก็รวยได้นะครับนะเอาไปดูกันดีกว่านะผมขออนุญาตอ่านนะครับเขาบอกว่ารู้ยังเป็นหนี้ก็มีโอกาสรวยนะครับ การอยู่อย่างพอเพียงนะครับอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวสำหรับหลายคน แต่ในความเป็นจริงนะครับการเป็นหนี้นะฮะเพื่อสร้างฐานะก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการใช้ชีวิตได้ด้วยเหมือนกัน เพราะเป็นหนี้ก็มีโอกาสรวยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหนี้อย่างมีหลักการแทนที่จะจนก็อาจจะยิ่งรวย ก็ได้ ไม่อย่างนั้นคงจะไม่มีการแบ่งประเภทของหนี้ออกเป็นหนี้สินที่ทำให้รวยขึ้น และหนี้สินที่ทำให้จนลง นะครับ หนี้สินที่ทำให้รวยขึ้นคือหนี้ที่ช่วยสร้างและส่งเสริมความมั่นคงให้กับชีวิต ช่วยสร้างโอกาสในการทำมาหากิน และช่วยพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น เช่นซื้อบ้านซื้อเครื่องจักรหรือขยายกิจการ นะหรือซื้อรถเพื่อไปใช้วิ่งส่งของเคอรี่แฟลชอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะอันนี้คือหนี้ที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะคือมีหนี้อะไรซื้อบ้านมันจะทำให้คุณรวยขึ้นยังไงคุณมีบ้านอยู่ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวสุขสันต์ มีความสุข นะคุณพ่อคุณแม่ได้มาอยู่เมียลูก มีความสุขพอมีความสุขการทำงานทำการก็ดีขึ้นตั้งใจทำมาหากินนะประหยัดเพื่อจะหาเงินไปผ่อนบ้าน ประหยัดเพื่อจะมาตกแต่งบ้านให้ดูดีมีความสุขครอบครัวอุ่นมันจะเป็นพื้นฐานให้ชีวิตดีขึ้นพอชีวิตดีขึ้นธุรกิจก็ต้องดีขึ้น นะซื้อบ้านก็เป็นหนี้ที่ดีได้นะแต่ว่าบางคนเนี่ยซื้อบ้านแบบ บ้า และโง่ คือ มึงบ้าหรือเปล่ามึงซื้อบ้านอะไรนักหนาแล้วแต่ละบ้านที่มึงซื้อนี่มึงกู้ทั้งนั้นเลย นะครับ ซื้อคอนโดเงินเหลือเงินเกินคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองฉลาดจริงๆไม่นะครับคือโง่ เพราะว่าอะไรไปกู้เงินซื้อคอนโด2ล้านมีเงินแถมมาอีก500,000กลายเป็นหนี้2.5 ล้าน นะครับแล้วกะว่าจะได้คนเช่ามาผ่อนแทนนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันไม่ได้ตามแผนก็เจ๊งนะจากคนที่เป็นหนี้ประวัติในการผ่อนชำระหนี้เป็นหนี้ปกติหนี้ดีเครดิตบูโรเกรดดีเกรด A นะประวัติเครดิตบูโรสวยกลายเป็นว่าไปเสียเพราะว่าไปกู้เงินเกินตัว นะครับ อย่าไปทำครับอย่าไปทำอะไรที่มันยังเกินตัวมากๆคิดในแง่ลบด้วยถ้าเกิดในแง่ลบสุดๆเลวร้ายสุดๆแล้วคุณสามารถ control มันได้อันนี้ผมแนะนำให้คุณกู้ได้ เช่นคุณบอกว่าคุณอยากจะซื้อคอนโด7ห้องแล้วหาคนเช่าแล้วเงินค่าเช่าไปผ่อน คำถามคือถ้ามัน worst case หมด7ห้องไม่มีคนเช่าเลยคุณผ่อนได้หรือเปล่าถ้าคุณผ่อนได้กู้ไปเลยฮะ แต่ถ้าเกิดคุณผ่อนไม่ได้ต้องอาศัยจากเงินค่าเช่าอย่างเดียว อย่าทำ เลิกคิดนะเลิกคิดผมบอกเลยผมรู้ผมเห็นทุกวันมีโทรมาถามทุกวันมีไลน์มาทุกวันกรณีแบบเนี้ยนะบางคนถามก่อนเลยพี่อู๋ครับอย่าเพิ่งด่าผมนะครับ ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่แบบที่พี่เคยเตือนเลยครับอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกู้เงินเพื่อทำให้เรารวยขึ้นซื้อบ้านสร้างครอบครัวให้อบอุ่น กู้มาซื้อโรงงานกู้มาซื้อเครื่องจักรกู้มาขยายธุรกิจกู้มาสต็อกสินค้าเพิ่มเพราะขายดี อะไรอย่างเงี้ยนี่คือหนี้สินที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับหรือว่าซื้อรถขับรถส่งของขับรถขายทุเรียนขับรถขายเงาะขายมังคุดก็ว่ากันไป นะครับวันนี้มาดูว่าหนี้สินที่ทำให้คุณจนลงนะคืออะไร หนี้สินที่ทำให้คุณจนลงคือ นะเขาบอกว่าหรือที่เคยได้ยินมาว่าเขาพูดกันว่านะหนี้เลวนะคือหนี้สินที่ทำให้จนลงคือหนี้เลว คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เช่นกู้ยืมมาใช้จ่ายในครอบครัว หนี้ที่เกิดจากการบัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดหรือพูดง่ายว่าเป็นหนี้ที่ไม่ช่วยสร้างให้เกิดประโยชน์ทางการเงินใดๆคือหนี้เอาไปใช้จ่ายอุปโภคบริโภค นะหนี้แบบซื้อมาไปซื้อคอร์สสปาไปเปิด member อาบอบนวดอะไรอย่างนี้ไปเปิด member cocktail lounge หรืออะไรที่แบบ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวยุโรปไม่มีตังค์นะเปิดบัตรก่อนเลยเปิดบัตรแล้วรูดซื้อ ทัวร์ไปอะไรเงี้ยคือแบบ มันเป็นเงินในอนาคตแล้วมันเป็นเงินที่การที่คุณสร้างหนี้ขึ้นไปแบบมันไม่เกิดประโยชน์อะคุณไปเที่ยวถามว่าคุณก็อาจจะมีประโยชน์จากว่าคุณบอกว่าจะไปเห็นบ้านเมืองเขาจะได้เปิดโลกทัศน์ก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมประโยชน์อันนี้มันก็ยังไม่ควรจะต้องใช้คุณก็ดู YouTube เอาแล้วกันอยากดู หอเอ็นปีซ่าก็ดูเปิด YouTube เอาแล้วก็หรือไม่ก็ Google Map ก็ได้นะ Google Earth <laughs> ไปดูเอางั้นก่อนก็ได้นะครับคือถ้าอะไรไม่พร้อมอย่าไปทำอย่างนั้นนะนี่คือหนี้เลวนะเขาเรียกว่าหนี้เลว บอกว่า ข้อควรระวังสำคัญก็คือ หลายคนมองว่าหนี้สินที่กู้มาเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเช่นซื้อบ้านหรือขยายกิจการหรือแม้กระทั่งจะทำให้เป็น เขาว่าจะทำให้เป็นหนี้ก็จะว่าเป็นหนี้ที่มีโอกาสคือไอ้ซื้อบ้านหรือขยายกิจการเนี่ยเป็นหนี้ที่มีโอกาสทำให้คุณรวยได้แต่ในความเป็นจริงก็คือหนี้ก้อนนี้มีโอกาสที่จะทำให้คุณเป็นหนี้เลวได้ด้วยเช่นกัน นะครับ คือถ้าเกิดคุณซื้อบ้านบ้าๆบอๆเยอะแยะมากเกินไปหรือว่าซื้อบ้านแบบมันโอเวอร์กับกำลังที่คุณผ่อนมันก็อาจจะกลายเป็นหนี้เสียได้หรือคุณกู้เงินเพื่อขยายกิจการจะกลายเป็นหนี้ดีกันว่าคุณบริหารกิจการล้มเหลว นะครับคุณก็อาจจะ กลายเป็นหนี้เลวได้ นะหลังจากที่คุณกู้หนี้ยืมสินมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจคุณจะไปรอดไม่รอดอย่าไปโทษแบงก์อย่างเดียวว่าแบงก์คิดดอกเบี้ยแพงนู่นนี่นั่น คำถามคือก่อนที่คุณกู้คุณรู้ว่าดอกเบี้ยมันแพงเท่าไหร่รู้อยู่แล้วนี่ ธุรกิจคุณล่มสลายมันไม่ใช่เพราะแบงก์หรอกเพราะตัวคุณเองแต่แบงก์เนี่ยตอนที่คุณกู้ได้คุณได้เงินกู้จากเขา คุณรู้สึกขอบคุณเขา แล้วคุณรู้สึกว่าดอกเบี้ยที่เขาคิดเราจ่ายได้แต่วันที่เราจ่ายไม่ได้เราไปว่าเขาอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง นะครับ นะต่อมานะผมขออ่านต่อแล้วกัน นะเขาบอกว่าเพราะหากบริหารเรื่องการชำระหนี้ไม่ดีเนี่ยทำให้ไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตรงตามเวลาก็อาจจะส่งผลเสียได้ด้วยส่วนจุดสังเกตว่าสถานะการเป็นหนี้ที่เป็นอยู่เริ่มจะส่อแววไม่ดีแล้วเนี่ยมีดังนี้นะสังเกตได้จากอะไรบ้าง1เขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณเริ่มอาการแบบนี้นะ 1. ไม่สามารถจ่ายหนี้ได้เต็มจำนวน หรือจ่ายได้เพียงขั้นต่ำเท่านั้นนี่คือกรณีบัตรเครดิตหากคุณมีความสามารถชำระหนี้ได้เพียงขั้นต่ำต่อเดือน สิ่งที่จะตามมาก็คือคุณต้องเผชิญกับภาวะดอกเบี้ยสูง และอาจทำให้หนี้ที่มีอยู่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะใครที่จ่ายเริ่มจ่ายไม่ไหวแล้วจ่ายเต็มไม่ได้จ่ายได้แต่ขั้นต่ำเลี้ยงไปเรื่อยๆอันนี้เริ่มออกอาการ นะครับหรือกรณีที่2คือถ้าเกิดคุณต้องหมุนเงินเพื่อจ่ายหนี้ไปยืมเงินนั้นมาจ่ายเงินนี้เอาบัตรนั้นมาจ่ายบัตรนี้ไปกู้เงินก้อนใหม่มาจ่ายกู้เงิน มาจ่ายเงินก้อนเก่ายืมเงินเพื่อนมาจ่ายเงินเพื่อนอีกคน ยืมเงินแม่มาจ่ายเงินพ่อ <laughs> พ่อแม่ก็ไม่รู้กัน นั่นแหละคุณเริ่มมีอาการแล้วนะคือถ้าคุณต้องเริ่มหมุนเงินเพื่อจ่ายหนี้เนี่ย ไม่ว่าจะยืมคนรู้จักหรือขอสินเชื่อใหม่ๆมาเพื่อจ่ายหนี้ที่มีอยู่ก็ตามหากต้องตกอยู่ในสถานการณ์จ่ายหนี้แบบนี้ก็สามารถคาดคะเนได้ว่าปัญหาหนี้สินสะสมก้อนใหญ่ที่แก้ได้ยากขึ้นเรื่อยๆทางที่ดีคุณควรบริหารจัดการวางแผนการเงินเสียใหม่เนิ่นๆทำตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ต่อมานะครับอาการที่3คือมีหนี้สินที่ต้องชำระเกิน 40% ของรายได้นะอันนี้ก็คือเรียกว่า DSR นะ Debt Service Ratio คือ ภาระหนี้ต่อเดือนเนี่ยไม่ควรเกิน 40% ของรายได้ นะครับมีเงินเดือนเดือนละแสนก็ควรไม่ควรผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน 40% อันนี้ผมว่ามันน้อยไปว่า 40% ผมว่าสัก 50% นะ ไม่เกินครึ่งหนึ่งแล้วกันเงินเดือนแสนนึงผ่อนบ้านผ่อนรถจ่ายบัตรผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่ห้ามเกินเดือนละ 50,000 และ 50,000 ที่เหลือของเงินเดือนอะ หักไปสัก 10% คือ 10,000 เอาไว้เก็บอีก 40,000 ใช้จ่ายในครอบครัว ถ้าคุณทำตามสูตรนี้ได้คุณไม่มีเจ๊งแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอมีภาระหนี้สินเกิน 40% ของหรือ 50% ของรายได้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณอันตรายที่ส่อแววว่าคุณกำลังจะขาดสภาพคล่องทางการเงิน เพราะด้วยจำนวนหนี้สินที่ต้องจ่ายสูงขนาดนี้ย่อมส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและค่าใช้จ่ายจำเป็นอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นกระทันหันจนอาจทำให้เกิดภาวะขัดสนหรือมีโอกาสที่จะเจอกับภาวะการเงินขาดมือได้นะครับ เขาบอกว่านะครับวิสัยทัศน์ของคนสร้างตัวเป็นหนี้ก็มีโอกาสรวยได้ต้องทำยังไงนะ หากนึกไม่ออกนะฮะว่าการเป็นหนี้เป็นวิสัยทัศน์ของคนสร้างตัวได้อย่างไรขออธิบายง่ายๆว่า คนเป็นหนี้บางคนเนี่ยพอเป็นหนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นหนี้เลวหรือหนี้ดีก็ตามนะครับ ก็มักจะท้อและทุกข์ใจในขณะที่บางคนกระตือรือร้นหาสารพัดวิธีมาปลดหนี้ ตรงนี้แหละครับเป็นความต่าง ระหว่างคนสองสไตล์คนที่กระตือรือร้นหาสารพัดวิธีมาปลดหนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรย่อมจะหาวิธีมาปลดหนี้ได้อย่างสร้างสรรค์กว่าเพราะมองทุกอย่างเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้เสมอ เหมือนกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเขาทำกันคือพยายามที่จะเรียนรู้และลงมือทำหาทางไปต่อไม่ว่ากำแพงที่เจออยู่จะสูงขนาดไหนนะ ยกตัวอย่างนะครับเช่นหลายคนยอมรับว่าไม่รู้เรื่องการตลาดออนไลน์ต่อให้เป็นหนี้มีเงินสดเหลือน้อยก็จะขนขวายไปเรียนเพิ่มเติมถือเป็นการลงทุนให้กับตนเองเพื่อสร้างโอกาส ขณะที่อีกหลายคนหาวิธีลงทุนใหม่ๆไปกู้สินเชื่อเพื่อนำมาใช้หมุนเวียนในการทำธุรกิจพร้อมจัดระเบียบในการใช้จ่ายเงินเพื่อจัดระบบชำระหนี้ใหม่ทั้งหมด นะครับถ้าพวกเขาเหล่านั้นทำได้นะมันนี่กูรูบอกว่ามันนี่กูรูก็เชื่อว่าคุณจะทำได้นะครับก็คือ คุณต้องขนขวายกระตือรือร้นน่ะ และอย่าแก้ปัญหาด้วยการไปอันนี้ผมพูดเองนะอย่าไปแก้ปัญหาด้วยการเอาหนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่าคุณต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่น หลายๆคนที่ คุยกับผมนะเป็นลูกค้าผมเนี่ยมักจะแก้ปัญหาหนี้ด้วยการเอาหนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่า นะแล้วก็เอาเงินตัวเองใส่เข้าไปเรื่อยๆใส่เข้าไปเรื่อยๆมันไม่ใช่นะครับคุณต้องมานั่งคุยปัญหาต้องมานั่งแก้ปัญหากัน นะใครอยากรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง นะไลน์มาคุยกันได้นะแต่ว่า ถ้าใครอยากที่จะให้ผมที่ปรึกษาก็ ไลน์มาคุยกันได้เช่นกันนะวันนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้นะครับฟังกันพอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ